ในข้อที่สองครับนะ เขากำหนดจำนวนนี้มาให้เนาะ หกแสนเก้าพันสามร้อยห้าสิบสอง ให้เปรียบเทียบ ค่าประจำหลักของเลขโดดนะครับอ่ะโอเค สองจุดหนึ่ง ครับ ค่าประจำหลักของสามนะครับกับค่าประจำหลักของศูนย์อ่ะ จะเห็นว่าสามอยู่ในหลักร้อย ดังนั้นค่าประจำหลักของสามก็คือ หนึ่งร้อย นะ เทียบกับค่าประจำหลักของศูนย์ครับ ตอนนี้ ศูนย์อยู่ที่หลักหมื่น นะค่าประจำหลักของศูนย์จึงเป็น หนึ่งหมื่น ดังนั้นเวลานี้เนี่ยค่าประจำหลักของสามนะซึ่งเป็นแค่หนึ่งร้อย ไปเทียบกับค่าประจำหลักของศูนย์ซึ่งเป็น หนึ่งหมื่น หนึ่งร้อย มันก็ต้องน้อยกว่า หนึ่งหมื่น นะ นะ โดยน้อยกว่าอยู่ เท่ากับ ก็ต้องเอา หนึ่งหมื่น ตั้ง ลบด้วย หนึ่งร้อย ก็ น้อยกว่ากันอยู่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ โอเค ต่อไปข้อที่สองนะครับ ข้อ สองจุดสอง นะครับ ค่าประจำหลักของเก้าไปเทียบกับค่าประจำหลักของห้านะครับ ค่าประจำหลักของเก้า เก้าอยู่ในหลักพัน ค่าประจำหลักจึงเป็น หนึ่งพัน ไปเทียบกับค่าประจำหลักของห้าตอนนี้ ห้าอยู่ที่หลักสิบ ค่าประจำหลักของห้าจึงเป็นสิบ ดังนั้น ค่าประจำหลักของเก้าซึ่งก็คือ หนึ่งพัน นะ ค่าประจำหลักของห้าก็คือสิบ หนึ่งพัน ก็ต้องมากกว่าสิบนะครับดังนั้นตอนนี้ค่าประจำหลักของเก้า นะ มากกว่าค่าประจำหลักของสิบ โดยมากกว่าอยู่ ก็เอา หนึ่งพัน ลบด้วยสิบ ก็ เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อไป สองจุดสาม นะครับค่าประจำหลักของหกกับค่าประจำหลักของเก้านะโอเคค่าประจำหลักของเก้าก็ หนึ่งพัน ค่าประจำหลักของหก หกตอนนี้ เขาอยู่ที่หลักแสน นะหกเขาอยู่ที่หลักแสนค่าประจำหลักของเขาก็ หนึ่งแสน ดังนั้น ค่าประจำหลักของหกคือหนึ่งแสน ค่าประจำหลักของเก้าคือหนึ่งพัน นะ หนึ่งแสนก็ต้องมากกว่าหนึ่งพันนะงั้นมากกว่าอยู่เท่าไหร่ ก็หนึ่งแสนลบด้วยหนึ่งพัน เก้าหมื่นเก้าพัน